ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระประสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเฟสุอัตถคันฉันตุเทวตา สัพธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักกโมขทังสักเคกาเมจรูเปคีลิสิขลาเตจันตาลิเขวิมาเนทีเปรัตเทจะคาเมจะ ลูวานาคาหาเนเคหาวัตุ โหหิเขเตภุมมาจายันตุเทวตาชาลาธา ลาวิสาเมยักขคันธาภา นาคาติตันตาสันติเก ยังมุนีลาวะ จานังสาทโว เมสุนันตุ ธัมมาสวนากาโลอายังพทันตา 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 บทสวดที่สอง บทสวดนมัสการพระคุณเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดที่สาม บทสวดไตรสมณคม พุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ บทสวดที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นันทิเมสรณังอัญญังพุท โธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวาเชนะ โสติเมหนตุสัพพทา นันทิเม สรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวาเชนะโชติเมหนตุ สัพพทา นันทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวาเชนะโชติเมหนตุสัพพทา